สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับแม่บ้านมีเดือยนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับเชฟรอนนะครับอารอนนั่นเองนะฮะตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับข้างนอกเนี่ยฝนตกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ แต่ก็ฝนตกไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกวันนี้นะฮะที่เรามาถ่ายทำกันนะฮะเพื่อจะให้คุณผู้ชมได้ดูอาหารจานหนึ่งฮะมันคือแกงส้มครับคุณผู้ชม แกงส้มซึ่งรับรองว่าเด็ดมากๆ ดูเหงื่อคนทำนะฮะยังไม่ได้ทานนะฮะนี่กำลังทำอยู่นะฮะเดี๋ยวตามไปดูในครัวดีกว่านะฮะว่า แกงส้มของอารอนเป็นไงบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ แน่คุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในครัวกันแล้วนะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นเครื่องแกงส้มนะฮะ กำลังเดือดพลุ่งพล่านเลยทีเดียวฮะหน้าตาน่าทานนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเรามาดู วันนี้นะฮะว่าเป็นแกงส้มอะไรนะฮะเป็นแกงส้มนะครับแล้วก็มีปลาแซลมอนนะฮะจะเป็นแกงส้มปลาไก่กาไม่ได้นะฮะต้องปลาแซลมอนเท่านั้นนะฮะแล้วก็นี่ครับผักกาดขาวและที่สำคัญมะละกอด้วยครับคุณผู้ชมมีมะละกอฝังอยู่ข้างล่างนะครับผม แหม คุณผู้ชมอยากทานแล้วสิครับผม เดี๋ยวยังไงอารอนทำเสร็จนะครับเดี๋ยวจะโชว์คุณผู้ชมอีกทีหนึ่งแค่นี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตทำแกงส้มจานนี้ต่อให้เสร็จนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ครับ